nvidia นะเมื่อวันศุกร์นะ มีการแตกพาเกิดขึ้นนะ ราคาตกไปไงจาก1,200เหลือ 120 นะ งงกันไปหมดนะ ไม่ใช่ความผิดพลาดอะไรนะคะ nvidia มีการแตกพาเกิดขึ้นมา เดี๋ยวอธิบายให้ฟังค่ะว่าการแตกพาหมายถึงอะไร ภาษาอังกฤษนะ การแตกพาเรียกว่า stock split นะ ภาษาไทยเรียกว่าการแตกพา 10 ต่อ 1 นะ หมายความว่าจากหุ้น nvidia 1 หุ้นนะเขาจะแบ่งออกเป็น 10 ส่วนนะ แบ่งออกค่ะเพื่อจะทำให้จำนวนหุ้นในตลาดมันเยอะขึ้นนะคะ แล้วราคามันก็น้อยลงนะคะ ราคาให้ดูตรงนี้ว่าทำไม nvidia แตกพานะคะ เมื่อปี 2022 นะ 2023 นะหุ้น nvidia เนี่ยมันราคาแถวแถว200-300 เห็นไหมแล้วตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะ 2023 2024 นะ หุ้น nvidia นะพุ่งขึ้นเป็นบั้งไฟพญานาคนะ nvidia นะคะ 2 ปีนะจาก 300 ไปสู่ 1,200 4 เด้งนะใน 2 ปีนะกับหุ้นใหญ่ โอ้โห มันสะบัด นะสาเหตุที่ nvidia พุ่งขึ้นไปขนาดนี้เพราะอะไรนะ เพราะคริปโตมาใช่ไหมเพราะว่า AI มานะไอการประมวลผลของ Intel ใช้ไม่ไหวแล้วนะ ก็ต้องใช้การ์ดจอในช่วยการประมวลผลแทนจริงไหมคะ การ์ดจอของ nvidia ขายถล่มทลายมากๆนะทุกคน PE แถวๆ100เท่านะโหจักรวาล แพงมากนะนักลงทุนอ่ะทีนี้ nvidia เกิดอะไรขึ้น เกิดความเริ่มแบบกังวลและน่ากังวลแล้วนะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่างานเลี้ยงสนุกที่สุดตอนไหนตอนไหน ก่อนเลิกว่ากำลังมึนๆเลยนะกำลังมึนๆนะคะ ไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวงานเลี้ยงมันจะเลิกซะก่อนนะ ชวนคนอื่นมาอีกดีกว่านะ แต่ถ้าจะมา enjoy ตอน1,200อ่ะ มันรู้สึกแบบโหแพงไปแพงแตกพากันดีกว่านะ เมื่อก่อนในเค้กชิ้นใหญ่ใน nvidia หุ้นหนึ่งเนี่ยนะขายเป็นเค้กเป็นก้อนนะขายเค้กเป็นก้อน1,208เหรียญต่อหุ้นนะคะ แตกพานะมาแบ่งชิ้นดิเค้กชิ้นเล็กๆ 10 ชิ้น แล้วก็ลดราคาลงนะเหลือแค่ 120 เหรียญต่อหุ้นนะ แต่เพิ่มจำนวนหุ้น 10 ขึ้น 10 เท่านะคะ ไม่อธิบายเชิงบัญชีแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะงงนะเอามันมีการแตกรายละเอียดของราคาพาต่อหน่วยนะคะทำให้มันมีจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ แต่ราคาต่อหน่วยต่อหุ้นเนี่ยมันจะน้อยลงนะคะ เป็นสัดส่วนธรรมดาตามหลักคณิตศาสตร์เทียบบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดานะ ในทางบัญชีการแตกพาเนี่ยไม่มีผลกระทบอะไรที่หน้างบการเงินเลยนะคะ เพราะการแตกพาเนี่ยมันจะไปทำหลังบ้านนะ ไปทำหลังสมุดบัญชี ไปทำหลังงบการเงินอีกทีนึง หน้างบไม่เปลี่ยนเลยนะ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะ ในทางการเงินในหน้างบบัญชีในการเติบโตในยอดขายในกำไรในงบดุลในงบกำไรขาดทุนเนี่ย การแตกพาไม่ทำให้เกิดอะไรขึ้นเลยนะคะ แต่ในหน้าการซื้อขายนะ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของราคานะ ถ้านักลงทุนเนี่ยมีหุ้น nvidia 1 หุ้นนะ1,200นะ วันที่มันแตกพาหุ้นของเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนไปเป็น 10 หุ้นนะ ที่ราคา 120.8 เหรียญต่อหุ้นนะคะ คือ total อ่ะมูลค่าสุดท้ายอ่ะมันเท่าเดิมแหละนะคะ แต่มันจะเปลี่ยนราคาแล้วก็เปลี่ยนจำนวนหุ้นในพอร์ตของเราด้วย การแตกพาเนี่ยมันทำเพื่ออะไรรู้ป่ะหนึ่งนะก็คือทำให้มันซื้อง่ายขายคล่องนะสองนะเป็นเรื่องจิตวิทยานะ คนเคยเห็น nvidia 1,200อ่ะไม่ใช่ทุกคนนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะตามข่าวเรื่องการแตกพานะ nvidia มันอาจจะดังนะทุกคนนะ แต่หุ้นในตลาดหลักทรัพย์เราเนี่ยนะหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยเพื่อนๆรู้ว่าคอมเซเว่นแตกพา เงี้ยรู้ป่ะบางทีเราก็ไม่รู้นะใช่ป่ะพอเราไม่รู้ปุ๊บเนี่ยว่าเขาผ่านกระบวนการแตกพามาแล้วอ่ะนักลงทุนบางคนอ่ะซื้อหุ้นอ่ะไม่ได้ดู PE นะไม่ได้ประเมินมูลค่านะแค่จำราคาได้นะมันถูกนะ nvidia มันเคย 1,200 เหรียญเฮ้ยวันนี้แค่120 เหรียญเองมันถูกนะคะมันทำให้จิตวิทยาของคนเนี่ยรู้สึกว่าหุ้นตัวนี้มันถูกลงนะแต่ระวังนะทุกคนจะบอกก่อนนะที่เขาคิดว่าสภาพคล่องมันไม่มีแล้วเขาก็แตกพาเพื่อที่จะทำให้นักลงทุนสามารถเข้าไปซื้อได้เนี่ยมันหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีคนรับต่อแล้วหรือเปล่านะหมายความว่ามันสุดทางแล้วหรือเปล่านะคะปกติแล้วเวลาจะเห็นหุ้นแตกพาจะยังไม่ยุ่งนะเพราะว่าถ้าหุ้นที่มันแตกพาด้วย PE แถวแถว70 เท่าอย่าง nvidia มันแปลว่ามันอาจ จะทิ้งของนะมันอาจจะยัดนะยัดของใส่มือนักลงทุนนะ